กระต่าย พรรณนิภายอมทิ้งชีวิตวัยรุ่นค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงนะคะ ครูไพบูลย์และกระต่าย พรรณนิภาค่ะนักร้องสาวหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวยอมรับว่ามีลูกกัน เรียกได้ว่าเจอมรสุมชีวิตมากมายค่ะ งานนี้ทั้งสองคนก็ได้ออกมาเปิดใจทางรายการ ตอบคำถามว่ามันเร็วไปไหมกับอายุ 17-18 ไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนอย่างวัยรุ่นคนอื่นหรือ กระต่ายตอบว่าในความคิดหนูก็คือหนูพร้อมแล้วค่ะ พร้อมจะมีครอบครัว ถามว่าเร็วไหมในชีวิตเราในความคิดเราว่าพร้อมแล้วที่เราจะมีลูกแล้วก็สร้างอนาคต สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อลูกของเรา ในส่วนตัวเองไม่ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะอยู่แต่กับ YouTube ดูโทรศัพท์ สามีเสริมว่าเพราะว่าตั้งแต่อายุ 15 ก็เริ่มมีงานคอนเสิร์ต งานเพลง แล้วก็ถามว่าได้ใช้ชีวิตความเป็นวัยรุ่นไหม เราอยู่กับการทำงาน ทีเนี้ยเราคุยกันว่าปี 63 ถ้าเรามีลูกแล้วสัก2คน หลังจากนั้นหนูจะมีชีวิตที่เป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น ที่จริงชีวิตความเป็นวัยรุ่นไม่สำคัญเท่ากับความเป็นตัวเอง และก็ครอบครัวที่มันสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบไม่ได้หมายความว่าดีนะ ไม่ดีพร้อมนะ หมายความว่าเราจะต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์คือมีครอบครัว มีฐานะการเงิน อาชีพ แล้วก็มีเวลาให้กับสุขภาพ ล่าสุดนี้ไมค์ทองคำซีซั่น 8 กระต่ายเองถูกรับเชิญมาร่วมร้องรายการค่ะ หลังจากที่ร้องเสร็จครูสลาที่อยู่รายการก็พูดคำสอนให้กับกระต่าย คลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ในโซเชียล โดยครูสลาได้ใช้คำพูดสอนดีมากว่าต้องดีใจกับกระต่ายและทีมงานด้วยนะลูก ต้องบอกว่าการถึงกำเนิดของศิลปินที่ชื่อกระต่าย พรรณนิภา มันเหมือนเป็นรูปแบบใหม่ของการแจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ การที่กระต่ายทีมงานมาเป็นผู้นำเสนอบทเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ มันน่าชื่นชมมากๆกับกระแสตอบรับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็อยากให้กระต่ายได้ใช้โอกาสนี้นะลูก เราอาจจะต้องคำนึงถึงสังคมในการดูแลสังคม เพราะว่าเราได้กระแสตอบรับจากสังคมแล้ว หมายความว่าบทเพลงที่เราจะร้องในวันที่เราประสบความสำเร็จ ต้องคำนึงถึงสังคมมากขึ้น ดูแลสังคมมากขึ้น เพราะว่าเราได้ความดังจากพลังสังคมมาแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องดูแลสังคมในหน้าที่ศิลปิน ฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่นชมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนเองคงจะเห็นแล้วก็ติดตามกันอย่างมากมายนะคะ